สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแนนนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆ เคยช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้านกันไหมเอ่ย ถ้าเคยอุปกรณ์ที่จะทำความสะอาดบ้านถูบ้านมีอะไรบ้างคะ ลองทายดูสิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่เราใช้กวาดใช่ไหมคะลูก ก็จะเป็นไม้กวาดเอาไว้กวาดเศษขยะเศษฝุ่นนะคะ ไปดูอันถัดไป นี่ อันนี้จะเป็นไม้ถูนะคะ ไม้ถูเนี่ยจะมีหน้าตาที่หลากหลายมากนะคะ แต่ของบ้านคุณครูเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ที่ตักขยะใช่ไหมคะ เวลาเรากวาดเสร็จแล้ว เราก็จะใช้อันนี้แหละตักขยะนะคะ เราก็จะกวาดกวาดกวาดใส่ในนี้นะคะ บางอัน ถ้าบ้านนักเรียนบางคนนะคะ ก็จะมีอันที่เป็นด้ามยาวๆจับนะคะ ของครูจะเป็นอันเล็กๆนะคะ แล้ว นี่ อะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นน้ำยาถูพื้นนะคะคุณครูก็จะเทใส่ขวดแบบนี้เก็บไว้เลยนะคะ และอีกอันนึงก็จะเป็นทิชชู่เปียกนะคะ เอาไว้เช็ดฝุ่นเช็ดของต่างๆนะคะ ที่มันโดนฝุ่นที่มันอยู่บนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ แล้วทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการเก็บของที่มันอยู่สูงกว่าพื้นนะคะ อย่างเช่นบนโต๊ะนั่นเองนะคะ เราก็จะปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นออกจากบนโต๊ะ ออกจากของที่อยู่ข้างบนนะคะ เช็ดฝุ่นให้สะอาด ถ้ามีสายไฟหรือมีของนะคะ เก็บให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วฝุ่นเนี่ยคุณครูก็จะปัดทิ้งลงถังขยะนะคะ ครูไม่ได้ปัดลงพื้นเลยทีเดียวนะคะ สมุดกระดาษโน้ตนะคะ เก็บไปเรียงไว้ให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ปัดปัดเช็ดเช็ดให้สะอาดนะคะ ให้สะอาดทั่วทั้งหมดเลยนะคะ นี่ครูก็เช็ดเรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะมัดผ้าม่านไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนั่นเองเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการกวาดพื้นนะคะ อะไรที่มันขวางอยู่นะคะ ให้เราเนี่ยหยิบออกหรือว่ายกออกนะคะ แล้วก็เริ่มกวาดจากตรงซอกตรงมุมแล้วก็ใต้โต๊ะนะคะ ค่อยๆไล่ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีขยะเยอะก็กวาดใส่ที่ตักขยะก่อนนะคะ กวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนทั่วทั้งห้องนะคะ เก็บให้สะอาดนี่เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นการถูพื้น ในถังเนี่ยคุณครูจะมีน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็เอาน้ำยาถูพื้นนะคะ เทลงไปผสม จากนั้นเอาไม้ถูพื้นเนี่ยไปชุบกับน้ำยานะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยจะเอามารีดน้ำออกบ้างนะคะ เวลาถูพื้นจะได้ไม่ แฉะแล้วจะได้เดินได้อย่างสบายนะคะ แล้วก็ถูเริ่มถูจากตามซอกตามมุมนะคะ จากใต้โต๊ะค่อยๆไล่ออกมานะคะ ถูแบบถอยหลังนั่นเองนะคะ เราจะได้ไม่เหยียบ ถูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน ทั่วทั้งห้องนั่นเองเรียบร้อย เห็นไหมคะ ของบนโต๊ะก็เป็นระเบียบเรียบร้อยและพื้นก็สะอาดนะคะ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านถูบ้านกันไปแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองทำไม่เคยช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้เด็กๆลองไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการทำงานบ้านได้นะคะ แล้วเด็กๆเนี่ยก็จะได้มีทักษะในการช่วยเหลือตนเองนะคะ ขอให้เด็กๆเนี่ยส่งคลิปการทำงานบ้านอะไรก็ได้นะคะ มาคนละ1คลิปนะคะ ให้คุณครูแนน ได้ชื่นชมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย